เป็นรปภ
ครับ
อืม
นะหลายเพจได้มีโอกาสพูดถึงเธอคนนี้นะครับบอกว่าเป็นรปภ มีภาพจาก Facebook นะครับคันธิกานะฮะ ชื่อน้องจูน
ครับน้องจูนครับผม
นะครับวรรณดานะฮะซึ่งพอคนเห็นก็แบบทำไมน่ารักขนาดนี้นะน่ารักจริงๆนะ
อืม ครับ
ใช่เพราะว่าปกติถ้าผู้หญิงน่ารักน่ารักเนี่ยส่วนใหญ่จะไปขายเครื่องสำอาง
อ่
ขายครีม
ไปขายอะไร
า
บ้างเป็น
ที่เกี่ยวกับความสวยความงามแต่ว่า น้องคนเนี้ยเป็นรปภซึ่งเราไม่ค่อยเห็นไงส่วนใหญ่ก็จะเห็นผู้ชายที่เป็นรปภแต่เนี่ยเป็นน้องผู้หญิงน่ารักเลย
ใช่ครับพี่
เรียนอยู่ที่ม.กรุงเทพ
คง
เรียนอยู่ที่มองเทพครับผมแล้วทำงานที่ฟิวเจอร์
ค่ะ
ครับ
ซึ่งน้องคนเนี้ยเขาแบบว่าคือน่ารักอ่ะเวลาช่วงไม่ได้เรียนปุ๊บก็ทำงานพาร์ทไทม์
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นรปภผมแบบยกย่องเลยนะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลตัวจริง
พอ คนอ่านเรื่องแล้วก็มีการแชร์กันเยอะ
ครับ
มากหนึ่งน่ารักไม่เคยเห็นรปภหญิงที่น่ารักใสๆแบบนี้นะ
ครับ อืม
สองคือเฮ้ยมันเป็นโอกาสในการหาประสบการณ์ใหม่ในการทำงานซึ่งบางคนก็บอกว่าเวลาทำงานนี่อาจจะไปทำงานตามร้านอาหารเสิร์ฟบ้างซึ่งเคยก็เคย
อืม ค่ะ
นะแต่ครั้งนี้เธออยากเป็นรปภแล้วก็ทำให้หลายๆคนคิดว่าเฮ้ย อาชีพนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ครับ
งั้นเอามาเปิดตัวกันดีกว่าขอต้อนรับน้องจูนนะฮะรปภครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวั
ับ
จูน
สดีค่ะ
คุณจูนสวัสดีครับ
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เออไปเออ
เดี๋ยวก่อนแล้วเวลาใส่กางเกงตัวเนี้ยมันจะมีท่าเดินของมันใช่ไหมมันต้องยกกางเกงหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ก็ตัวมันจะใหญ่นิดนึงค่ะพี่
กางเกงจะหลุด
เพราะเราเห็นรปภทุกคนเนี่ยจะมีท่าเดินแบบนี้
นี่ ไม่ใช่ครับ
ยกนี่เอาจริงๆลองเดินให้ดูลองเดิน
<laughs> ใช่เหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ประมาณนี้ค่ะ
นี่มันจะสายไปสายมา
เอ้ยจริงเหรอนี่เพิ่งรู้เนี่ย
นี่
นี่จูนแต่งตัวมาวันนี้ก็คือเดี๋ยวพอจบรายการก็ไปทำงานเลย
ใช่ค่ะพี่
ไปเอานั่งคุยกันดีกว่าน้องจูนมา
นั่งคุยก่อนนั่งคุยก่อนนั่งคุยก่อนจูน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวต้องเชิญลูกค้านั่งก่อนนะ
อ๋
อ๋อเชิญลูกค้านั่ง
คะใช่ค่ะ
อ๋อได้ได้
อดูแลดูแล
นั่งก่อน
ดูแลดูแลดูแล
<laughs> เออดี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 
จูนนั่งนี่จูนนั่งนี่
โอเคเดี๋ยวหนูจะนั่งแล้วนะคะ
ฮะ
โอเค
เออ
นี่ไป
จูนทำงานอยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ที่ฟิวเจอร์ค่ะ
ค่ะที่ฟิวเจอร์แล้วเหตุผลแรกเลยที่เราคิดว่าเราอยากไปเป็นรปภเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
เกิดจากอะไรเราคิดอะไรอยู่
คือเมื่อก่อนหนูเคยทำงานเป็นตมปลายนะคะ
ค่ะ
อืม
เคยเป็นพนักงานเสิร์ฟพิซซ่า
อือฮึ
ครับ
ทีนี้พอมีโอกาสอยู่ในช่วงปิดเทอมอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบอยากหาอะไรทำเหมือนก็คืออยากหาเงินอยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่แล้วก็อยากหาประสบการณ์ด้วยหนูก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีเพราะว่าพนักงานเสิร์ฟเนี่ยก็เคยทำแล้ว
อือฮึ ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบเออลองเป็นรปภไหมเพราะว่าเป็นอาชีพที่แบบคนหลายคนเขาไม่ค่อยสนใจแล้วก็อาจจะลืม ให้ความสำคัญกับอาชีพนี้ไปก็เลย
อืม
มาทำเนี่ยค่ะ ก็เลยมาลองทำ
ก่อนหน้านี้มีการทำงานช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วงเปิดเทอมก็ยังมีการรับงานด้วยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เปิดเทอมก็จะให้เวลากับการเรียนเต็มที่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ปิดเทอมเคยทำอาชีพอะไรมาแล้วบ้าง
ปิดเทอมจะมีแค่พนักงานเสิร์ฟอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่เคยทำมาตอนมปลายอะค่ะ
ครับ
แล้วพอมาเป็นรปภจริงๆแล้วเหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะแต่เวลาเราให้บริการลูกค้าเราแลกมาด้วยความสุข
ค่ะ
แลกมาด้วยเงินคือทุกอย่างมันก็จะหาย
อืม
ครับ
ไปอะค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
กลายเป็นความตื้นตันแทน
โอ้ยแต่เราชื่นชม
แม่ แต่
คน
มากเลยนะ
เม้นเยอะมากวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยคนเอาภาพไปโพสต์ใครเป็นคนเอาภาพเราไปโพสต์
ค่ะ
คือคนแรกคือพี่เจี๊ยบอะค่ะบกทาง TNN ค่ะ
ครับ
เขาก็พาลูกชายอะค่ะมาเที่ยวห้างปกติหนูก็ให้บริการเปิดประตูเขาอะค่ะแล้ว
ครับ
หนูก็สังเกตเขาเดินขึ้นเดินลงหลายรอบเงี้ยค่ะเขาก็แบบ น้องเป็นใครมาสัมภาษณ์แล้วก็มาขอถ่ายรูปไปค่ะ
เนี่ยแหละครับ
อ๋อ บ๊อบบี้3.50 บาทก็ถ่ายรูปคุณบ๊อบ
นะ
บ๊อบบี้
ใช่
บี้ไงคุณบ๊อบบี้
มาถ่ายตอนไหนอะ
มาถ่ายเมื่อวันก่อนเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเขาไปตามหาคุณเหรอ
อืม
ใช่ค่ะก็
เขาอยู่แถวนั้นด้วยแหละคุณบ๊อบบี้เนี่ย
มีคนเห็นภาพแล้วก็ไปตามหาคุณที่ฟิวเจอร์เลย
ใช่ค่ะก็มี
มีเยอะไหมฮะที่มาหาแล้วบอกว่าเห็นจาก
ก็ อืม
ในโซเชียลก็เลยแวะมาตามหา
เยอะค่ะพอดังในโซเชียลก็มากันหลายคนค่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยถ้าใครอยากเจอน้องจูนเจอได้ชั้นไหนที่ไหนอะไรไงบ้างครับ
ชั้น 3โซนเซ็นทรัลนะคะตรงแคมปัสพาร์คเลย
ค่ะแล้วจะอยู่อีกนานไหมอะคะ
อ๋อ
อยู่ถึงวันที่10กรกฎาเนี่ยค่ะ
ทำงานกี่เดือนครับ
หนูทำ2เดือนค่ะ
เขาให้ทำ2 เดือน
คือหนูวางแผนไว้ก่อนทำงานว่าจะ ปิดเทอม3เดือนจะใช้เวลาทำงาน2เดือนแล้วอีก1เดือนจะใช้เวลาไปอยู่กับแม่ที่ภูเก็ตแล้วก็เรียนพิเศษเพิ่ม
อืม
อ่า
ค่ะ
ทีนี้แน่นอนการเป็นรปภบางทีคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกอาชีพนี้หมายความว่า
อืม
มันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะต้องดูแลต้องระมัดระวังต้อง
อืม
ร้อนด้วยนะ
อืม
ไม่คือพูดตรง
เป็นอาชีพที่ร้อน
มันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่ายมันท้าทายร่างกายพอสมควรทำไมผู้หญิงอย่าง
ๆใช่มันไม่ได้ง่ายอ่ะ
อืม
เราเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยถึงตัดสินใจเลือก เป็นรปภ
หนูรู้สึกว่าหนูไปห้างบ่อยๆอะค่ะก็ไปเดินซื้อของอะไรเงี้ยเห็นลุงเขาก็เคยแบบเปิดประตูให้เรา
อือฮึ
แล้วหนูก็อยากรู้ว่าเขาใช้ความอดทนอะไรเขาแบบมีอุปสรรคในงานนี้ยังไงหนูอยากรู้ว่าเขาอะวันวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างค่ะพี่
ได้คำตอบหรือยัง
ทุกวันนี้ได้คำตอบแล้วค่ะ
มีอะไรบ้าง
ก็คืออย่างแรกที่หนูได้คือความอดทนค่ะพี่
อืม
หนูต้องใช้เวลายืน12ชั่วโมงในงานแล้วก็
อืม
ให้บริการลูกค้าค่ะแบบ ดูแลความปลอดภัยของลูกค้าในห้างเวลาเขามาเที่ยวห้างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็แบบให้บริการดูแลความปลอดภัยเวลาเขาเกิดอะไรขึ้นเงี้ยค่ะเราก็ต้องคอยรับผิดชอบตรงจุดๆนั้น
อือฮึ แล้วเราตัวเล็กๆขนาดนี้เราจะไปช่วยเขาไหวไหมเนี่ย
เออ จริงๆผมถ้าผมเป็นโจรนะผมไปขโมยผมอยากให้คุณจับไปนะจริงๆ
ไหวค่ะ
<laughs> ไปขโมยของอะ
ลองดูสิ
ไม่แต่รู้สึกชื่นชม
ลองดูพูดเล่นพูดเล่นไม่เอา
ชื่นชมน้องจูนมากนะรู้สึกว่าอย่างเงี้ยคือเน็ตไอดอลตัวจริง
ครับ
อืม
เพราะว่าแบบไม่ได้ขายความโป๊ความเซ็กซี่อ่ะเพราะว่า
ถูก
ใช่
ทั้งๆที่น้องจูนก็หน้าตาดีอ่ะ
และอีกนิดนึงนะเสริมจากพี่ธัญญานะตอนที่คุณเป็นรปภเนี่ยคุณได้เห็นอะไรมาว่าเวลาเราเองเนี่ย
อืม ค่ะ
เข้าไปในห้างแล้วก็จะมีรปภเยอะแยะเนาะคอยเปิดประตูคอยดูแลเนี่ยมีบางอย่างที่เราในฐานะเป็นลูกค้าเรามองข้ามบ้างไหมมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คุณคิดว่าเราควรจะต้องรู้
ครับ
คือแบบเวลาลูกค้ามาค่ะบางคนคือเขาก็เดินผ่านไปไม่ได้สนใจแล้วก็ บางคนเขาก็ลืมอาจจะลืมอาชีพนี้ไปอะค่ะ
อืม
หนูก็อยากให้เขาเห็นว่าคือทุกอาชีพเนี้ยมีความสำคัญนะคะ
อืม
แบบ อาชีพรปภคือไม่ได้ต้อยต่ำหรือว่าอะไรคือเป็นแบบ เหมือนกับ บางครั้งเราลืมแต่ทุกอาชีพก็ขาดรปภไม่ได้เงี้ยค่ะ
อืมอืมจริง
ต่อให้คุณแบบจะสูงแค่ไหนจะแบบ
คิดดีมากเลย
เนาะ
อะไรแค่ไหนคือต้องมีรปภอะค่ะ
คิดดีมาก บางทีเราเดินเข้าไปในห้างเคยไหมแล้วรปภบอกว่าสวัสดีครับแล้วบางทีเราอ่ะ ผมสังเกตโดยสมัยก่อน
ครับ
อาจจะรีบจนเราลืมมองเขาอ่ะ
ไม่ได้หันกลับไป
เราไม่ได้เข้าไปไม่ได้สบตาไม่ได้มองไม่ได้พยักหน้าอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราอาจจะต้องใส่ใจกันมากขึ้นแต่
อืม
ค่ะ
จริง
นี่ไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่แต่อยากรู้ว่าตอนทำมีแบบมีใครมาจีบอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็มีขอถ่ายรูปอะค่ะแต่แบบยังไม่มีถึงขั้นแบบขอ LINE ขอเบอร์ไม่มี
แต่ขอก็ขอไปเถอะเพราะน้องจูนไม่สนใจหรอก
เออ เพราะอะไรครับพี่ยาคะ
เพราะน้องจูนก็มีแฟนแล้วค่
เอ
และ
ะ
อ
แฟนน้องจูนเนี่ยทราบมาว่าเป็นรปภด้วย
ครับ
เรียนอยู่ด้วยกันแต่ก็ไปรับจ็อบเป็นรปภเหมือน
อืม ใช่
เอาใหม่นะตอนแรกที่
กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เข้าใจก็คือเป็นคนเดียว วันนี้ที่เปิดตัวแต่ปรากฏว่าเช้าวันนี้ แฟนของเธอซึ่งเรียนด้วยกัน
ครับ
ซึ่งในข่าวเรายังไม่เห็นนะ ทำงานเหมือนกันด้วยนะฮะเป็นแพ็คคู่เลยนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบาสค่ะ
บาสนะขอต้อนรับรปภบาสครับ
โอ้หนุ่มตีหนุ่มตี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้หล่อว่ะพี่ เฮ้ย
เชิญเชิญเชิญบาส
คุณบาสคุณหน้าใสมากเลย
ดูดีทั้งคู่เลยอ่ะ
คงไม่ต้องแนะนำกันแล้วกันแล้วนะฮะรู้จักกันแล้ว รู้จักกันกี่ปีแล้วครับ
รู้จักกันมา2 ปีแล้วครับผมตอนนี้
ครับใครเป็น
เรียนที่เดียวกัน
คนชวนกันไปลองทำงานที่ฟิวเจอร์
จริงๆก็ไม่มีใครชวนก็ปรึกษากันเนี่ยแหละครับว่าจะมาทำงานตรงอันนี้นะรปภเนี่ย
แล้วตอนเขาบอกก่อนป่ะหรือว่าไง ใครเป็นคนเริ่มก่อนและไอเดียนี้ใครคิด
ก็ จริงๆก็คิดด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
ครับ
จุดนี้ก็คือตอนแรกเรามาเดินหางานทำเราปิดเทอมใช่ไหม ก็ไม่รู้ทำงานอะไรก็เอาจุดนี้แหละเพราะเราไม่เคยทำด้วยแหละ
ค่ะ
น่ารักเนอะเป็นแพ็คคู่
ใช
เป็น
เลย
่
reference ที่ดีมากๆเลย
แล้ว อยากรู้อย่างเงี้ยเราเลือกกะได้ไหมเกิดเราไปโดนอยู่กะกลางคืนนะคะ
ได้ค่ะคือพี่พี่ที่บริษัทเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พวกผู้จัดการเขาก็จะ ถามเราว่าอยู่กะไหนได้
อ
ครับ
เราก็เลือกเป็นกะกลางวันเงี้ยค่ะ
ืม ค่ะอย่างนี้ก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพาร์ทไทม์ไหมเป็นงานพาร์ทไทม์
ใช่ค่ะเป็นงานพาร์ทไทม์
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่านักศึกษาน้องๆคนอื่นที่ดูอยู่เกิดอยากสนใจที่จะมาทำงานอย่างน้องจูนแล้วก็น้องบาสเนี่ย
อืม ค่ะ
จะติดต่ออะไรยังไงอะคะ
ก็คือถ้าสนใจจะมาเป็นรปภอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สามารถ walk in เข้าไปได้เลยอะค่ะเขาก็จะมีการสัมภาษณ์เราว่าทำไมเราถึงอยากทำแล้วก็ทำกี่วันกี่เดือนประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ทุกห้างจริงแล้วมีแบบนี้หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วบาสได้อะไรบ้างจากการเป็นรปภ
ผมว่าผมได้มิตรภาพนะ
เช่น
ก็ลุงที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละครับแล้วก็พวกเพื่อนๆนะครับ เขาว่าผมดีนะ ก็แบบช่วยเหลือกันตลอดมีของให้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ
ได้เจอกันบ้างไหมฮะระหว่างเดินอยู่ที่ฟิวเจอร์
จะเจอเฉพาะตอนที่เบรกค่ะ
ครับ
พักเบรก
เป็นห่วงแฟนบ้างไหม
เป็นห่วงสิครับพี่
ห่วงอะไรบ้าง
อันตรายนะงานอย่างนี้อย่างว่า
แล้วมีคนมาขอถ่ายรูปหนุ่มๆเนี่ยรู้บ้างไหม
เราไม่รู้หรอกครับว่าเขามาถ่ายรูปเพราะเราก็อยู่คนละชั้น
แล้วมีคนมาขอถ่ายรูปกับคุณไหม
ก็มีนะครับผมแต่ไม่ค่อยเยอะเขาหรอกครับ
เดี๋ยววันเนี้ยแหละน้องวันนี้น้องเยอะแน่เพราะว่าน้องหน้าตาดีมากจริง
เดี๋ยวจะต้องมีคนไปฟิวเจอร์เพื่อไปตามหาบาสและจูนเดี๋ยวก่อนของคุณอยู่ชั้นไหน
ผมอยู่ชั้น G ครับผมประตู 5
ประตู 5
บอกเลย
G5 เจอบาสดูประตูไหน
หนูจะอยู่เป็นโซนค่ะ ด้านโซนไอทีแล้วก็โซนด้านการศึกษา
โซนไอทีและด้านการศึกษาเจอจูนได้
ครับผม
เอาละฮะเช้าวันนี้เราต้องขอบคุณทั้งคู่ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเราด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ